มาครับ Shopee Candy นะครับ ด่านอ่า คลิปนี้จะพามาเล่น ด่านที่ เก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม สิบหมีที่ต้องหาก็ หกสิบสี่ พิซซ่าที่ต้องเก็บให้มา ยี่สิบ มูฟนะครับ เบาเสียงนิดนึง ด่านนี้ยากนะครับ ดูแล้ว ทำลายพิซซ่ากับหาหมีนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพิ่มจำนวนแคนดี้นะครับ โดยการทำลายพิซซ่า อืม อย่าลืมไอเทมพิเศษกันด้วยนะครับ นี่แหละที่สังคมต้องการ มูฟมีน้อยมากนะครับด่านนี้
สุดๆไปเลยอะ
มองทีไรก็ใจหายทุกที ลุ้นกงจักรหลากสีกันนะครับ สีเขียวตกลงมา โอ้โห อือหือ ตกลงมาแล้วได้เปลี่ยนสีกูอีก เราจะไม่ยอมแพ้นะครับ ลุ้นสีเขียวกันอีกรอบ เออ รางวัลแห่งการรอคอยนะครับ จัดมา อือหือ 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 คงจากหลักสีกันอีกรอบนึงนะครับโอ้โห
เป็นไรหรือเปล่าคะพ่อ
โอ้โห
น้องเป็นไรหรือเปล่าคะ
อือหือ อืม โหจะโอ้โห โอ้โห รางวัลแห่งการรอคอย มีหกมูฟที่เหลือนะครับตอนนี้ จัดสีน้ำเงินไปก่อนเลยดีกว่าไหม เอาไหม เอาไหม
เป็นไรบ้าง
ยังไม่จัดดีกว่า โอ้โห โอ้โห ห้ามูฟที่เหลือนะครับ เอาจรวดไปกิน อือหือ อือหือ อือหือ
ตาน้อง
ผมจากหลักสีมาอีกหนึ่งลูกนะครับ พ่วงด้วยจรวดนะครับ ด่านนี้เล่นมา สามพันแปดร้อย ฟารอบไปแล้วนะครับผม จัดมาครับ อือหือ อือหือ โอ้โห เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันนะครับผม สองมูฟที่เหลือเพื่อเธอคนเดียว เอาระเบิดไปแดกซะ อือหือ ยังติดอีกหนึ่งหมี เอ้ย อือหือ ติด โอ้โห ติดอีกสองหมีนะ ทำยังไงดีครับ เราต้องระเบิดฝั่งนี้ครับ เอาปลาน้อยไปฝั่งนู้น อือหือ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอ้ย เสียงหมด